กลับมาพบเจอกับผมนะครับ เอฟ ธัญนพกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงไอเดียไอดูมีไอเดียก็ทำได้ครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดย ชาเชิงเทรามีมากกว่าที่คิด แหล่งวิถีชีวิตและอารยธรรม
ซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปต่อยอดกับไอเดียดีๆที่ใช้ในการประกอบอาชีพครับและเป็นไอเดียที่เรียกได้ว่าเอาอกเอาใจสาวๆกันแบบเต็มๆเลยแหละครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับชุดชั้นในสตรีนั่นเองครับซึ่งวันนี้นะฮะชุดชั้นในที่ผมจะพาไปดูเนี่ยเขามีความพิเศษตรงที่เป็นชุดชั้นในเพื่อสุขภาพและที่สำคัญสามารถสั่งตัดตามไซส์ได้อีกด้วยครับอ่าเป็นยังไงฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าหน้าตาของยกทรงในวันนี้นะครับจะมีความสวยงามนะครับแล้วก็จะใส่แล้วเนี่ยได้สุขภาพตรงไหนยังไงตามผมไปพบกับเจ้าของไอเดียกันเลยครับนี่บ้านเขา เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับเจ้าของไอเดียไอดูมีไอเดียก็ทำได้ในวันนี้เรียบร้อยแล้วครับนั่นก็คือพี่รสสุคนครับเจ้าของชุดชั้นในสตรีรสสุคนนั่นเองครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับแหมพี่รสสุคนเนี่ยไม่ยอมให้เรียกพี่ฮะ ให้เรียกป้า
<chuckles> เรียกป้าเหอะ
<laughs> เพราะว่าพี่รสสุคนเขิน
<chuckles> ใช่ <chuckles>
ครับอ่ะคุณป้าครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะมาคุยถึงในส่วนของรายละเอียดของชุดชั้นในนะครับขอย้อนกลับไปก่อนที่จะมาทำอาชีพนี้ทำอะไรมาก่อนครับ
ค่ะ อ๋อ ตอนนั้นเป็นช่างเสริมสวยอะค่ะแบบมีคน
เป็น ทำชุดชั้นในผม
ทำเสื้อในมาอยู่กับเรา เสร็จแล้วเราก็
ครับ
เห็นว่า เออ มันใส่ได้เนาะ
ครับผม
ตอนแรกว่าจะใส่เอง <chuckles>
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วก็แลกเปลี่ยนวิชากัน
ครับผมครับ
ตอนแรกก็ใส่เองอะค่ะ อยากจะหามีวิชาติดตัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมครับ
ทีนี้ก็ใส่ ใส่ไปใส่มาเพื่อนบ้านบอก อืม ตัดให้มั่งสิ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเริ่มแล้วแล้วก็ปากต่อปากกันไปเรื่อยๆ
อย่างเงี้ย อาใช่ ๆ
ครับผมซึ่งก็เป็นที่มาของการมาทำเป็นผลิตภัณฑ์เป็นอาชีพในวันนี้
ๆใช่ค่ะ
ถูกไหมครับตอนนี้มาทำเป็นอาชีพเต็มตัวแล้ว
ค่ะ เต็มตัวค่ะ
กี่ปีแล้วครับที่ทำเป็นแบรนด์ชุดชั้นในรสสุคนขึ้นมา
ทำมาจะจะสี่สิบ ปีแล้วอะค่ะ
สี่สิบปีแล้วเหรอครับ
ค่ะ
แบบมีทั้งหมดกี่แบบฮะ
มีอยู่ สาม แบบค่ะตัวแรกเราจะทำแบบนี้ค่ะ
ครับ อ๋อแบบนี้ อ่าแบบนี้แบบนี้เรียกว่าแบบอะไร
ตัวสั้นค่ะ
ตัวสั้นของ
อันนี้นะคะมันไม่มีโครงเหล็กอะค่ะ
ครับ ไม่รัดถูกไหมฮะ
ใช่
ครับ
แบบใส่ได้สบายๆตัวนี้จะแบบผู้ใหญ่หน่อยค่ะ
อืมครับ ไหนขอดูหน่อยฮะไหนหยิบมาดูหน่อยฮะแบบนี้คือเหมาะกับรุ่นคุณแม่ผมละ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย จ้ะ <chuckles>
นะครับผมรุ่นสว
จ้ะอือจ้ะ
สูงวัย <laughs> นะฮะแบบนี้อันนี้แล้วแบบนี้ให้ประโยชน์ยังไงฮะ
อันนี้ก็แบบ
ครับ
ปิดบัง แบบเป็นเสื้อซับได้หน่อยหนึ่งค่ะ
อ๋อ ครับผมก็คือเก็บพวกหน้าท้องอะไรด้วยถูกไหมฮะครับผมอ่ะแบบที่สาม
ใช่ค่ะ แล้วมาแบบนี้
นี่นี่คือแบบที่สามแล้วแบบนี้เป็นยังไงฮะแบบนี้คือเรียกว่ามีชื่อเรียกว่า
ค่ะ แบบนี้มัน รัดรูปอะค่ะ มันเข้ารูป
ครับ ทั้งตัวเลยถูกไหม
ค่ะ มันจะเข้ารูปทั้งตัวแล้วมาถึงสะโพกบน
ครับ อ๋อประโยชน์ที่ได้ในเรื่องของสุขภาพคืออะไรฮะ
ค่ะ ก็สุขภาพแล้วก็ไม่ปวดหลัง
อ๋อไม่ปวดหลังคือบล็อกหลังไว้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เหมาะกับ
แบบทุกวัยเลย
กลุ่มคน
อันนี้ทุกวัยค่ะ
ทุกวัย มาดูทางด้านนี้กันนะครับนี่คือแบบเต็มตัว
ค่ะ อันเนี้ยนะมันจะมีกระเป๋าด้วย
ครับผม อ๋อทำไมอะฮะ
เออ อันเนี้ยคนชอบมากเลยค่ะตรงเนี้ยอ่าตอนแรกบอกอู้เชยพอเรา
จริงเหรอครับ เออฮะ ทำไมเขาชอบเพราะอะไรฮะ
พอเราอธิบายนะ เหมือนคุณพกเงินไปสองหมื่นนี่คุณอย่าไว้ข้างนอกเลย มันก็หายใช่ไหม
อ๋อไม่ไม่ปลอดภัย
อ่า คุณแบ่งไว้แบ่งไว้ข้างใน
นะครับ อ๋อ
คุณไม่ต้องไปล้วง
ครับผม
<chuckles>
นะฮะอันนี้คือถือว่าเป็นเป็นช่องอเนกประสงค์อะอยากจะใส่อะไรก็ได้แล้วแต่
ค่ะ ใช่ค่ะใส่ทองก็ได้ใส่อะไรก็ได้
ครับผมอ๋อ
แล้วข้างหลัง
ข้างหลังเป็นไงฮะ
ข้างหลังมันจะเข้ารูปค่ะเนี่ย
นี่ นี่หุ่นดีเลยนะ
เนี่ย
เนี่ยคือเข้ารัดเป็นเชฟอย่างนี้เลยนะฮะ
แล้วผู้หญิงเวลามีอายุตรงเนี้ยจะออกจะย้อยจะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะเก็บหมด
ครับ ก็จะเป็นเนื้อเป็นชั้น
ค่ะ
ชุดชั้นในแบบนี้คือจะแตกต่างจากชุดชั้นในทั่วไปยังไงฮะ
เสื้อในยืดอ่ะพอใส่แล้วมันโครงเหล็กก็สักห้าเดือนนี้ไปละ
ครับอ๋อเริ่มเสียทรงแล้วนะฮะ
เริ่มเริ่มเสีย อันนี้นะใช้ได้เป็นสิบปี
จริงเหรอครับทั้งที่ไม่มีโครงล็อกเอาไว้เป็นเพราะอะไรฮะทำไมถึงใช้ได้นาน
จริงค่ะ ไม่มีค่ะบางบางคนนะคะใส่จนตรงนี้ขาดหมดแล้วอะ
ครับผมอ๋อ
หน้าอกยังอยู่เหมือนเดิม
อ๋อนี่คือข้อดีนะฮะ
ค่ะบางคนมามาตัดนี่นะ
ครับ
มานั่งคอยเราเลย
อ๋อครับผมคอยจนตัดเสร็จเลย
แล้ว อ่าแล้วก็ให้บางทีก็ให้ไปไหว้พระก่อนกลับมาเอาอะไรเนี่ย
อ๋อเอ้าเพราะฉะนั้นแปลว่าหนึ่งตัวใช้เวลาตัดไม่นานเหรอฮะ
เราตัด ก็หลายชั่วโมง แต่ขอเวลา <chuckles>
อ๋อแต่ว่า ก็คือใช้เวลาเป็นแค่หลักชั่วโมงเท่านั้นเองคือไม่ได้แบบสามวันสี่วันไม่ถึงขนาดนั้น
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
นะครับ
แบบว่าบางทีคนก็มาไกลอะค่ะ
ครับผม
มาจากบางคนมาจากภูเก็ตอย่างเงี้ย
ครับผม
เราก็อยากให้เขาลองก่อนแล้วก่อนเขากลับบ้าน
อ๋อ ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
แล้วเราก็ ทีหลังก็ส่งไปให้อะไรอย่างนี้แหละ
ครับพอเรารู้ไซส์แล้วทีหลังก็สามารถโทรมาสั่งได้
จ้า จ้า
นะครับและในส่วนของรางวัลครับเคยได้รางวัลอะไรติดไม้ติดมือกับไหมฮะ
รางวัลเหรอ ได้ได้โอท็อปห้าดาว ปีห้าสามเลย
อันนี้คือต่อยอดมา
ค่ะ
ครับผมก็ใส่ลายความเป็นวัยรุ่นลงไปใช่ไหมฮะ
เนี่ยค่ะมันมีข้างหลัง เนี่ยค่ะ
ครับ
บางคนก็ใส่เสื้อคลุมปุ๊บได้เลย
อ๋อก็สะดวกสบายเลย
ออกไปไหนได้ค่ะเสื้อในเนี่ยเนาะมันทำยากมาก
ครับ
บางคนบอกว่าคุณป้าสอนหน่อยสิอุตส่าห์มาจากไกลเลยนะพอมาถึงเห็นเราทำป้าทำไปเหอะ
ครับ
ป้าทำไปเหอะไม่เอาอย่างเดียว
โอ้หนูท้อแท้แล้ว
คนเย็บนี่จะไม่ค่อยมี
อืม
ไม่ค่อยเอาเนี่ยของของป้าก็มีรุ่นๆอย่างเงี้ย
ครับ ครับตอนนี้ก็มีการมารวมกลุ่มกันด้วยถูกไหมฮะก็คือคือเหมือนกับการกระจาย
<chuckles> ค่ะ ก็แบบเหมือนเราก็
รายได้ไปสู่เพื่อนบ้านถูกไหมฮะ
บางคนก็อยู่กับป้ามาจะสี่สิบปีเหมือนกัน
อ๋อครับผมอยู่ช่วยมา
<chuckles> ค่ะ
นะฮะ
อ่าค่ะ
อย่างที่คุณป้ารู้สึกคนบอกไว้ว่ามันยากพอสมควรเพราะฉะนั้นจุดที่สำคัญที่สุดคือต้องอดทน
มันยากพอสมควร ค่ะ แต่คงไม่ยากป้ายังทำได้เลย <chuckles> จริงไหม <chuckles> ใช่
น่าใช่ไหมฮะแต่ว่าต้องอดทนถูกไหมผมพูดถูกไหมต้องอดทนแล้วก็ต้องค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งสามารถทำสำเร็จขึ้นมาเป็นรูปทรงได้
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
นะครับไม่ยากเกินไป
ไม่ยากเนาะ <chuckles>
ครับวันนี้นะฮะขอบคุณคุณป้ารสสุคนมากๆครับที่มาแนะนำนะครับอีกหนึ่งช่องทางดีๆในการประกอบอาชีพผมเชื่อว่าฝีไม้ลายมือของผู้หญิงไทยเนี่ยเรื่องการตัดเย็บเนี่ยมีทุกคนอยู่แล้วแหละ
ค่ะ ค่ะ มีเก่งนะเออค่ะ
นะเพียงแต่ว่าจะอดทนจะทำได้ไหมถ้าเกิดทำได้แล้วค่อยๆพัฒนาต่อไปจนออกมาเป็นแบบของตัวเองนะครับวันนี้ขอบคุณคุณป้ารสสุคนมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ <chuckles>
นะฮะ คุณผู้ชมครับการที่เราได้ลองลงมือทำนะครับหรือว่าได้ลงมือประดิษฐ์อะไรขึ้นมาสักอย่างเนี่ยสิ่งสำคัญนั้นไม่ได้อยู่ที่ว่าถูกหรือผิดนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือเราทำสิ่งนั้นเต็มที่แล้วหรือยังครับเหมือนกับพี่รสสุคนนะครับเจ้าของไอเดียไอดูในวันนี้กว่าที่จะประสบความสำเร็จเหมือนกับทุกวันนี้ได้นะครับก็ต้องผ่านอุปสรรคทดลองทำทดลองเปลี่ยนนะฮะต่างๆมากมายกว่าจะมีวันนี้ได้เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมมีไอเดียอยู่กับตัวนะครับอย่าเก็บไว้นะครับลงมือทำและทำให้เต็มที่ซึ่งผมรับรองครับว่าคุณผู้ชมจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนวันนี้หมดเวลาของผมแล้วนะครับกลับไปพบเจอกับพี่อ๊อกันต่อเลยครับ